สวัสดีครับ ใช้ X39 ไป 10 วันเป็นยังไงบ้าง หูอื้อ ดีขึ้น แต่ก็ปวดปวดอยู่ตรงนี้ แต่ส้มแปะ เดี๋ยวนี้ก็แปะสองที่แล้วก็จะรู้สึกว่ามันก็เบาขึ้น ส้มก็จะแปะข้างหลังด้วย แล้วก็ตรงที่มันเป็นเยอะๆด้วยที่หนึ่ง ก็เริ่มดี รู้สึกว่าหน้ามันยกขึ้นข้างนึงอ่ะ เหมือนข้างนี้มันยกสูงขึ้น ข้างนี้มันต่ำๆ ไม่รู้ว่าส้มเพราะว่าส้มใช้สองอันทางนี้หรือเปล่า มันก็เลยยกสูงขึ้นข้างเดียว <laughs> เป็นปัญหาอีกนะ ก็ต้องใช้สามอันใช่ไหมอันแปะข้างนี้อันหนึ่ง <laughs> โอเค เกิดอะไรขึ้นบ้างกับส้ม ลมพิษหายไป ผิวชุ่มชื่นขึ้น หน้าชมพูมากขึ้น เดี๋ยวนี้ส้มไม่ทาแป้ง เพราะว่า พอส้มทาแป้งมาคนเห็นเขาก็จะหาว่าส้ม เอ้ย ส้มแต่งหน้าเหรอ ทำไมดูหน้าแปลกๆ ขาวๆ ปากแดงๆ ส้มก็เลยหน้าสดเลย พอทาครีมกันแดดมา ส้มก็มาที่ร้านเลย ใครมาที่ร้านก็จะเห็นส้มหน้าสด แล้วก็ อะไรดีขึ้นบ้าง ด้วยความที่ส้มตอนเริ่มแรกอะส้มอยากได้ ไอเนี้ยมาใช้ ส้มก็โปรย message ไปเรื่อยๆ ชวนเพื่อน 6 7 8 9 10 10 10 กว่าคน ตอบกลับมา 6 ตอบกลับมา ประมาณ 6 คน ส้มก็เลยจะมีเคสหลายเคสหน่อยหนึ่ง ก็มีเคสคนนึงนะ แกจะระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี พอระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี แกไปผ่ามาแล้วรอบนึงผ่าท้องมาเป็นก้อนที่ท้อง แล้วก็จะถ่ายขับถ่ายแบบหลายๆวันถ่ายที่ถ่ายก็แข็งอะไรประมาณเนี้ย แกไปลองใช้ ส้มบอกให้แกแปะตรงนี้ แปะตรงนี้ แกบอกไม่ ฉันจะแปะที่พุงเพราะว่าฉันขี้ไม่ออก <laughs> ฉันมีปัญหาเรื่องนี้ แกก็แปะตรงนี้ แกก็บอกว่า เออ ระบบขับถ่ายดีขึ้น ดีมาก ดีขึ้นมาก